สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือและชาวไทยทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับคนบนดอย Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ นะครับ หรือวัน Valentine's Day นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ฮู้กันดีนะครับ ในวันวาเลนไทน์เนี่ยเราจะต้องทำการมอบดอกกุหลาบนะครับให้คนที่เราฮักนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกำลังจะไปทำภารกิจนั่นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะต้องแอบมาถ่ายทางบนนะครับ เพราะคนที่ผมจะมอบดอกกุหลาบให้เนี่ยเขาอยู่ทางลุ่มนะครับ เดี๋ยวพอเขาอยู่ทางลุ่มเขามาอยู่ทางบน พอเขาขึ้นมาอยู่ทางบนเอาไปลบไปทางลุ่มนะครับ ลบไปลบกลับมาให้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับว่าผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จก็ครับ ในวันวาเลนไทน์หรือวันแม่นะครับ ผมก็จะมอบนี่ เป็นดอกมะลิหรือดอกกุหลาบนะครับ คือแม่ก็แทบทุกปีนะครับ ปีนี้แต่ปีนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนเนาะนี่ก็แม่นนะครับนี่ดอกมะลิดอกกุหลาบ แต่เราก็จะต้องทำภารกิจนั้นให้ได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาหา อุปกรณ์กันนิดนึงครับ ลักเอาของปีแล้วมานิดนึง ทีนี้ภารกิจต่อไปก็ ไปหาดอกกุหลาบสิครับ เราต้องแอบทำกันนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ใครรู้ความเคลื่อนไหวของเรานะครับ ไปกันเลยครับ เราจะต้องไปแบบเงียบๆครับ แม่ผมอยู่ทางปุ่นนะครับ นี่ครับเราก็มาเจอกับดอกกุหลาบแล้วนะครับ สวยงามใช้ได้ทีเดียว โอ้โหเป็นพันธุ์อะไรอย่างนะครับ เลือกเอาสักหนึ่งดอก นะ เอาเป็นดอกนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ ตัดมาโอ้โหตกไปพูดแล้วครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งกันให้หน่อยนะครับ นี่ มาหลบๆซ่อนๆกันตรงนี้ก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ดอกกุหลาบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สดๆเลยจากต้นที่เราได้ทำการโจรกรรมหรือขโมยมานะครับพูดเล่นนะครับเราก็ปลูกไว้นะครับ แต่เราต้องแอบไปตัดหน่อย มาให้ไผ่หั่นนะครับ เดี๋ยวมันจะ surprise นะครับ เราก็จะต้องตัดเอาหนามมันออกนะครับ หนามจะปักมือด้านได้นะครับ อุ้ย เอาละหัน เลาะหนามออกทั้งหมดก่อนนะครับ โอ้นี่ครับ การยาวไปก่อน ยาวไปก็ตัดขวางครับ เหลือใบไว้เล็กน้อยนะครับ ผมก็บ่ค่อยถนัดเท่าใดนะครับไองานตกแต่งดอกไม้นี่ มันบ่ค่อยเข้ากับหน้าตาผมสักเท่าใด โอเค ก็เริ่มสวยงามแล้วครับ ทีนี้เราก็เอาโบจากเจ้าตัวดอกมะลิของแม่ผมปีที่แล้วนะครับปีไหนก็บ่ฮู้นะครับก็มัดเข้าไปครับ โอเค ดูดีขึ้นไหมครับ จัดแต่งให้เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ดูสวยงามประหนึ่งกับซื้อมาจากในกาดเลยนะครับไม่ มาจากกาดดอกไม้สักที่หนึ่งตอนนี้เราก็ไปกันเลยครับ เดี๋ยวซ่อนไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็บ่เห็นแม้แต่เงาของแม่ผมนะครับ ตะกี้ยังเห็นแวบๆบททรงไทยอยู่เลยนะครับตอนนี้โมโหว่า ไปอยู่ตรงส่วนไหนของรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวหาต่อไปครับ ตอนนี้ก็เจอแม่ผมแล้วนะครับเดี๋ยวไปครับ ทำไรอ่ะ
มา
อ้าว วันวาเลนไทน์ ซื้อมา
พอไม่ต้องถ่ายเยอะอาย
อะไรอะไร ซื้อมาเมื่อกี้นี่
เอ๊ะไม่ลงทุนเลยเนาะ
อะไร
ดอกกุหลาบก็ดอกกุหลาบแม่ น่ะเนาะ
รู้ได้ไงนี่มีโบด้วยซื้อมาจากตลาด
โบ โบเอาที่ไหนก็ได้
<laughs> ก็ เสร็จภารกิจการมอบดอกกุหลาบโน่น ถือกุหลาบเดินปุ๊ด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 ไปนู่นแล้วนะครับ